ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า หลังจากที่ศาลจังหวัดนราธิวาสได้ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีตากใบตำรวจได้เร่งติดตามจับกุมผู้ต้องหาในทันที โดยมีการตรวจค้น 52 จุดเฝ้าระวัง 241 จุดทั้งตามบ้านภูมิลำเนาทั้งบ้านญาติของผู้ต้องหาแต่ก็ไม่พบตัวผู้ต้องหาจึงได้มีการประสานตำรวจสากลออกหมายแดงทั้ง 14 คนต่อมาสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหา1คนหลบหนีไปที่ประเทศญี่ปุ่นและอีก1คนหลบหนีไปยังประเทศอังกฤษแต่ก็ไม่สามารถติดตามจับกุมตัวได้จนเมื่อคดีนั้นหมดอายุความและศาลสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารระบบ สิทธิการนำคดีอาญามาฟ้องจึงระงับตามไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 วงเล็บ 6 ทำให้หมายจับหมดสภาพบังคับ ผู้ช่วยผบ.ตร.กล่าวว่าที่ผ่านมาตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนพยายามที่จะติดตามตัวผู้ต้องหาทุกคนอย่างเต็มที่แม้ภายหลังคดีหมดอายุความพบว่าปลัดอำเภอท่าอุเทนซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีปรากฏกายกลับมาทำงานตามปกติก็ขึ้นอยู่กับต้นสังกัดในการพิจารณาต่อไป ส่วนการที่ไม่สามารถตามจับผู้ต้องหาได้จะเป็นความผิดพลาดของตำรวจหรือไม่นั้นเชื่อว่าพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งผู้สื่อข่าวสอบถามว่าเมื่อไม่สามารถตามจับกุมผู้ต้องหาคดีตากใบได้อาจจะส่งผลให้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รุนแรงขึ้นพลตำรวจโทสำราญกล่าวว่าได้มีการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนตำรวจในพื้นที่ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่แล้ว